สวัสดีครับ นี่จะเป็นการบันทึกรายการค้าของวันที่ 20 มกราคม ปี 2554 รับคืนจอพลาสมาจำนวน1เครื่องจากบริษัทบิสโตนจำกัด อ้างอิงถึงใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ขาย เลขที่อ้างอิง SI 1001/003 และเลขที่ใบลดหนี้ให้ลูกค้า ขณะนี้เราอยู่กันที่หน้าหลักนะครับ จากนั้นไปที่ระบบขายและรับจองสินค้า กด Workflow เลือกใบลดหนี้สินค้า SC หรือ SM เลือก 1.5 ใบลดหนี้ขายเชื่อ เล่มเอกสาร 0001 ใบลดหนี้ค่าสินค้าเงินเชื่อ จากนั้นกดโอเค กด F3 เพื่อเพิ่มรายการ เลขที่กับเลขที่อ้างอิง ระบบจะ running มาให้ วันที่เอกสาร 200154 รหัสลูกค้าใส่จุดแล้วก็ Enter นะครับ จากนั้นเลือกบริษัทบิสโตนจำกัด ช่องค้นเอกสารอ้างอิง ใส่ Y แล้วก็มาที่เลขที่ภายในใส่จุดแล้วก็ Enter เลือกรายการเลขที่อ้างอิง SI 0001/0003 ของวันที่ 14 มกราคม 54 จากนั้นกดโอเค ต้องการลดจำนวนกด Yes เนื่องจากรายการที่ได้รับคืนคือจอพลาสมาอย่างเดียวนะครับ จากนั้นให้กดที่รายการที่ 2 แล้วก็กดลบสินค้า จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกครับ จะเห็นได้ว่าโปรแกรมก็จะลงบัญชีโดยอัตโนมัติ โดยฝั่งเดบิตและเครดิตจะเท่ากัน โดยสินค้ารับคืนและส่วนลด 25,000 ภาษีขาย 1,750 ลูกหนี้การค้า 26,750 ฝั่งเดบิตและเครดิตจะเท่ากัน จากนั้นทำการบันทึก สั่งพิมพ์หรือไม่กด Yes จากนั้นกด Print ก็จะเห็นหน้ารายการของใบลดหนี้และใบกำกับภาษีเป็นดังนี้ จากนั้นกดปิด กด Escape กดออกอีกครั้งหนึ่ง Cancel ก็จะจบรายการค้าของวันที่ 20 มกราคม ปี 2554